ครับ เลยเลยเลยจับพระนี่เลยมันแม่นอีหลีบ่ครับ
จับพระแบบไรบ้านนี่
จับหรือท่านไปเพิ่นไปของเพิ่นน่ะนะ
โอ้
มันให้เฮาขึ้นไปเอง
บอบอมันเป็นอาการปิติมันบ่ได้คิดไปเอง พลังอยู่ในพระ
จับพุทธคุณนะ
เอออิทธิฤทธิ์อิทธิคุณบ่แม่นพุทธคุณเอิ้นว่าอิทธิอิทธิคุณ
ครับ
ที่เคยเจ้า กำหนดอำนาจจิตลงในหันล่ะ มันก็แจ้งไปของมันดีๆนั่นแหละมันก็เป็นของมันเอาเองเด้อล่ะ
ครับ
เออตัวใดบ่มีมันก็บ่มีเด้อล่ะ
ผมจับ ผมจับผมมาฝึกตอนนั้น เพิ่นเฮ็ดมัน ขนหัวลุกขึ้นก่อนบัดนี้ก็ไปของเพิ่นเองอะนะครับผม
มันก็ ไปจังซี่โลดล่ะ
อ๋อ
นั่นแหละ เฮาก็ต้องตั้งนี่แต่ทรงฌานจังซี่จับพระอันใดขึ้นถ้ามันมีเห็นบ่
ครับแม่นแม่น
มันก็ปืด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 ไปโลดล่ะ
ครับ
อันนั้นเพิ่นวิธีเช็คพระ
อ๋อ
เช็คพระอันใดอันใดมีอันใดบ่มีอันใดปลุกอันใดบ่ปลุก
ครับ
อันใดอธิษฐานจิตลงหรือบ่อธิษฐานจิตลงเฮาก็เบิ่งได้เลย คือพระมื้อนี้ก็ได้ตัวผู้ใดบ่ได้ห้อยพระมา
ได้คือบ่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 
เอามาบ่อ้วนมึง
ดื้อขนาดก็จัดเลยนะ เนี่ยนะดูให้ขนาดอารมณ์บ่อน
เอาเอามามาคือให้เบิ่ง แต่เฮาเอาไว้จังซี่ มันคือว่าอีกนึง มันก็มีคือกระดูกสุดเนาะ กระดูกสุดนี่ แต่เฮาคืบเฮาเอาเฮาเอากลางกลางนี่เด้อนี่เด้อนี่ นี่มันมันบ่ได้เลื่อนไปเลื่อนมาเอาเบิ่งดูไปผู้มือนี่ เห็นบ่
ครับ
อืมเฮาคือไปซะก่อนนี่ปึ๊บมันสิมาตรงกันแม่นบ่
ครับ
อืมเฮาก็คือลองเบิ่งอีกหนึ่งเทื่อสองเทื่อก็ตรงกันอีก เออเอาคือเบิ่งจังซี่สิให้ฝึกเฮ็ดเอาเองเด้เป็นพระองค์ใดที่มีการ อธิษฐานจิตลงในหันแล้วเฮาสิคืบบ่ถึงแต่ว่าเฮาเอาไว้ขอพี่เด้ พี่ขอพี่ ตอนแรกมันคือพี่มันบ่
ครับ
เออบัดนี้ถ้ามันมีมันสิคืบบ่ถึง นั่น นั่นเห็นบ่นั่นมันมันบ่ถึงเด้นั่น
อ๋อ
เห็นบ่นั่นเออเอามือเฮ็ดเอาเองบัดนี้
ครับ
คืบซะก่อนคืบตอกเบิ่งเอากู้ขึ้น
อ๋อ กระดูกกระดูกกระดูก
กระดูกอยู่ไส
นี่บ่ครับนี่เนาะ
เอาตั้งไว้ขานี่มันจังบ่อันนั้นเออเออ คือมาเอานิ้วกลางนะเอานิ้วยังทู่ๆอันนั้น
เดี๋ยวนี้เนาะ
<laughs> นิ้วกลาง <laughs> ใส่กระดูกมันอยู่ใส่โอ้มันอ้วนโพดนี่
เริ่มอ้วนครับ
เอาจนเอาเอาจนว่ากลางออกสุดๆทุกครั้งสุดเลยทำได
ครับ
เออเอาไปบัดนี้คือไป
อืม
ดูมันจะได้หอดใส มันหอด
ว่า
มันหอดอยู่ประมาณนี้เอาคือมาอีก
ครับ
มันมือคนมันบ่เสมอกันเด้ มันบ่ได้คือกันทุกคนเด้ เอามันมาได้ซ้ำนี้มันบ่
ครับ
เออเอาเดี๋ยวบัดนี้ มันมาหอดเหนือไปนิ้วอยู่นี่เนาะบัดนี้เขาว่างไว้พี่บัดนี้
ครับ
ว่างไว้พี่เด้หนึ่งรู้มันจะหอดมันก็วะ เออ เอาคือมา นั่น ถึงว่าวัดนี่
เอ้าคือเป็นจังซี่หลวงพ่อ
มันก็ถามเจ้าของตัวเองตัว
แปลกอยู่เลยครับ
เจ้าของเฮ็ดเอาเองแม่นบ่
ครับ
เออ
ฮะ
ทวนน่ะว้าวขนออกมาบัดนี้
ลองหลวงตาสุรินทร์หลวงตาสุรินทร์บ่อยากเฮ็ด หลวงตาสุรินทร์ยังบ่ได้ไปหาเพิ่น
วัด วันนี้ก็ว่าพระมึงดีอยู่เด้เด้อ
เอิ้นนะหลวงพ่อคุณครับ
เอาเฮ็ดเอาเองโลดบัดนี้สอนให้แล้ว
เออยังไปเฮ็ดอยู่
เออไว้จังซั่นล่ะมันบ่ข้ามไปได้ดอกถ้ามันมี
ทางหลวงตา
ถ้ามันข้ามไปได้ก็แสดงว่ามันบ่มี
โอ้โหบ่ฮอด
นั่นแหละก็เฮ็ดเอาเองจังซั่นล่ะแปลกบ่ล่ะ
แปลกอยู่ครับ
เออจังซั่นล่ะเดี๋ยวเขาเอิ้นคนทรงชาติจังซั่น ว่ามันคน
ผมก็พยายามฝึกอยู่แต่มันมันมันก็ต้องเทื่อมันเรื่องให้คิดหลายยังคิดไปอยู่ครับว่าว่าว่าหลวงพ่อว่าพุทโธพุทโธพุทโธมันก็มันคิดได้พุทโธมันก็ใช้พุทโธอยู่
อืมบัดคิดถึงพุทโธก็คิดถึงพุทโธ
ครับแต่มันยังมาคิดฮอดลูกว่ายังเป็นห่วงลูกอยู่
ห่วงหยังมันเบิ่งในป่าเพราะมันใหญ่คักปาน
<laughs> ยังดื้อ มันดื้อวะนะ มันยังดื้อยังมันบ่ยากอยู่
เบิ่งเนี่ยมันก็เลย
ครับมันบ่เรื่องแต่นั้นดื้อ จังว่าห่วงเขาอยู่มันยังเฮ็ดบ่เต็มที่ปานใด
เออก็ฝึกไปสะสมไปเรื่อยตัวบ่แม่นว่าจะเอาเทื่อเดียวโลดเว้ย
ครับ ค่อยเก็บไปเนาะ
เออ
<laughs>
คือเฮาเก็บเงินนี่แหละเว้ย
ครับ
ก็ค่อยสะสมไปเนาะ สิเอาปัวเลยคือเพิ่นติปัวเลยตะโกนหัวมา อันแล้วคักว่าดิ
อยากอยู่ได้เว้ากับเมียว่าห้อยลูกแล้วจักสิได้บ่ได้ดอก โดฮู้นะบุญที่ถึงบ่บุญ
เออแต่จังว่าไปฝึกเอาส่งเอาเฮ็ดเอาเป็นผลดีต่อครอบครัวเจ้าของพร้อม
ครับ
โดยกำลังฌานสมาธิของเฮาเองตัวนี้นั่นน่ะสิรักษาเจ้าของเองโรคภัยไข้เจ็บเจ้าของก็บ่ค่อยมี แต่คำว่าบุญคือความสงบเย็นเห็นบ่
ครับ
บุญเมื่อมันสงบเย็นแล้วเชื้อโรคในกายก็หายไปเจ้ากรรมนายเวรก็บ่ขัดขวางในการทำงานหาเงิน
ครับ
มันก็ได้เร็วกว่าเก่าตัว
ครับ
มันเป็นแต่เหตุอยู่ได้สู เฮ็ดง่ายๆนึงว่ามึงก้มหน้าป้าบบักห่านี่
<laughs> ยังดื้อดื้ออยู่
หาเงินหาหยังมันก็ง่ายขึ้นมันบ่มีแนวขวาง
มันเย็นนะเนาะมันมันครับผมก็ว่าเย็นเย็นนะแต่ว่าคันคันเฮ็ดปึ๊บขึ้นได้มันสิยิ้มเฮ็ดงานก็ยิ้มอยู่ผู้เดียวบ่สนใจไผเด้
แม่น บ่เกิดก็ นั่นแหละจะอารมณ์มันดีมันบ่ซั่นบัด
แม่นครับ
อารมณ์ดีอารมณ์เย็นแล้วก็มีสติยับยั้งชั่งใจในความโกรธได้หลายเห็นบ่
ยิ้ม ครับ
เฮ็ดหยังบ่ได้ฉุนเฉียวเด้
ต่างกับแต่กี้หลาย
เออ
ต่างกับแต่กี้ก็แต่กี้ก็มาก็สวดมนต์แน่จักรพรรดิแน่เจ้าพระจักรพรรดิหลวงปู่ดูแน่ก็มาเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อย
อืม อืม เออสวดไป ได้ทั้งหมดนั่นแหละสวดไปโลด
ครับผมก็พาเมียสวดได้พักหนึงมันก็พอมีเรื่องมีราวแล้วมันก็ลืมไปอีกวันนี้มันก็คิดหลาย
มีเรื่องตัวหังสวด เออ
มันใจมันบ่นิ่ง
หืม
<laughs> ใจบ่
จะไปคิดเอาจากสาระถ้าเขาอยู่หั่นบ่สวดมนต์ทางสนะตัว
ครับ
บัดนี้สวดนมัตุเด้อบัดนี้ มาตุพุทธานังน่ะนะ
นะมัถุพุทธานังมันเบิ่งในเน็ตมันยังบ่ไอ้นี่ครับเบิ่งในเน็ต ท่องว่าอิหยังก็ไอ้ที่ว่านกยุงทองนะ
นำมาตุ หืม
คาถานกยุงทองบ่
เออนั่นแหละอันนั้นแหละนะวัตุพุทธนามาตุโพธิญาณนโมวิมุตตนังนโมวิมุตติญาณนะโมสัพพัญญุตญาณะมันเติมขึ้นมาอีก
มัน อ๋อ ครับ
แล้วก็เมตัญจะสัพพโรกัสมิงมานะสัมภาวเยปรินังพุทโธกมัตถมุกมัจจุติสัมพุทโธทองตัวนี้นำตื่มกันเงินบ่ขาดมือ ปกป้องคุ้มครองได้มื้อนี้เฮาตื่นขึ้นปั๊บเฮาระลึกถึงตัวนี้ปั๊บ เออ บ่มีอันตรายใดๆให้ให้หยังเฮาได้เลย อันนี้จังว่าให้ทุกคนเฮ็ดเอาแล้วก็ส่งชาญไปบัดแต่ละมื้ออะไรบ้างล่ะ
ครับ
เออเงินจะหาได้ง่ายขึ้น
มีหนังสือบ่ <laughs> หนังสือหลวงพ่อหมด <laughs> หมด
มันเบิดแม่
หมดบ่
เออ
เฮ็ดจังไดจัง
เป็นพันแล้วมันก็เบิดข้าวเดียวนี่
เฮ็ดจังไดจังสิได้คาถานี่คาถานนวัตถุกับอันนี้ครับ อีหยังก็
เอาโทรศัพท์มาถ่ายเอาที่หนังสืออยู่ใส่เอาถ่ายเอาในหนังสือ
ครับที่เอาแต่บทสั้นๆก็ได้ครับ
เอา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  เอาบทสั้นๆมาก็ได้ดอกอย่าเอาตัวใหญ่มันบ่อ่านดอก
ครับบ่อ่านบ่หมดดอกครับบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดหยังอีก
<laughs>
นะมัตถุพุทธานังนะมัตถุ
นี่โยไปเอาตัวอัน ที่เขาเฮ็ดเป็นแผ่นเดียวมา
โพธิยา นะโมวิมุตตามังนะโมวิมุตติยา
ไว้แจก นะโมสัพพัญญุตญาณะ
นะโมสัพพันมันนั่นยังจำบ่ได้เคยท่องมาสมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาตัวนั้นไปนำคุณให้เขาเขาเจ้าไปเอามาให้ เราไปสวดเอาเครื่องซองนั่นแหละ สวดไป แล้วก็ปลอดภัย ก่อนสินอนก็สวด นั่นบ่ล่ะไปจังซั่น
นั่น
จะส่งชานนอนอะไรตัวบาดสินอนจะจับลมเข้าหูดังมันก็เวิดขึ้นข้าวเดียวกันตัว
<laughs> มันยังเป็กอยู่ที่ครับ
มึงก็เฮ็ดไปนำทั้งเป็กไปนำสวดหามึง
เป็กคือเป็กยังเป็นแก้เมื่อยเนี่ยก็
เออ
มันก็เอาอยู่ได้ตั้งแต่ก็คิดพ่อหลวงพ่อก็ ใจคือกันเยอะเอาว่าเบิ่งเบิ่งดูทั้งเป็กทั้งอะไร
ก็เฮ็ดไปนำปนกันไปนั่นแหละเฮ็ดจังได้ได้
ครับ
มันต้องค่อยๆถดถอยถอนไปเรื่อยเลย
ครับ
ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆไป ต้องมีแนวจังซี่คุ้มครองเจ้าของนำ
มันจังสิเย็นนะ
อารมณ์มันเย็นขึ้นอยู่เด้ล่ะ
เย็นเย็นกว่าเก่าครับ
เฮ็ดอิหยังก็
ยังยังยิ้มอยู่เห็น
ระงับความโมโหได้
ครับ
เออมันก็เฮ็ดหยังก็ มันก็คิดถึงบุคคลรอบข้างใจมันก็เย็นลง มันก็เลยบ่สูญเสียเลยบ่เสียหาย เออถ้าเฮาผู้ใดผู้หนึ่งเจ้าของเป็นอิหยังมาพวกนี้ก็เดือดร้อน เห็นบ่ล่ะ
ก็
ผู้ลูกเต้าก็เดือดร้อน
อด
มาท่านรู้จักหยังเรื่องนี้
ยังบ่ฮู้จักหยัง
เออหาเอาแต่ใจอยู่เด้ นะ มันว่าอ้วนมึง
<laughs> ฟึดปัดฟึดปัดเลย
แปดสิบโลแล้วบ่มึง
<laughs> สิบ่ลอยแล้วมั้ง
บางนั่นเท่าใดโลร้อยแล้วบ่นั่น
ลอยพระเพท
เฮ้ย
<laughs> พระเพท
<laughs> โอ้แม่นร้อยบ่บักนี้แปดสิบกว่า
ร้อยบางนี้วันนี้แปดสิบกว่า
เฮ้ย
ตัวสีใหญ่
สู้ไปกินอีหยังเด้อสู้มาโพด
กินนอนกินนอนนี่แหละ
ว่าแต่มันบ่ไปหาเล่นยาบุงยาบ้าว่ะ
อืม
เออ
จักจังว่าจักไปบ่ไปมองเห็นน้ำมันบอกจะไปจะไปก็จักสิมันสิไปบ่ไปมันสิสิ
สิเล่น แต่ไปติดแนวมันนั่นแต่มันเอาขึ้นยากมันขึ้นไปตัว
อืม เสียไปหมดแล้วไปเสียเจ้า
แต่สิเล่นโทรศัพท์ก็ให้เขาเล่นโลดบ่ต้องห้ามเล่นไปดีกว่ามันไปทางอื่นมันเล่นอยู่เฮือนก็สร้างหัวมัน
ครับ
มันเล่นไปโลดมันเล่นอยู่เฮือนดอก เฮ็ดจังใดมันก็นั่งเห็นอยู่จะไปคุ้มเอาแต่ใจเจ้าของนำเด็กน้อยซุมื้อนี้มันเป็นจังซั่น ถ้ามันสิเล่นอยู่เฮือนก็มันเล่นโลด
อืม
มันเล่นจนมันหมูบอยู่หั่นโลด ถ้าไปทางอื่นห่วงหาเด้
<laughs> มัน อยากไปแล้วเพิ่นอยากไปนำหมู่เพิ่นน่ะ
นำหาเด้ เออ
ครับ แล้วปีใหม่เห็นป้าป้าจัดซื้อรถตู้บ่ครับ
เออ
บ่สิเฮ็ดรวบรวมบุญนำเพิ่นเอาซองมานะกันนะ เพิ่นก็บางเทื่อวันพระผมก็ เทื่อมาสองรอบบ่เทื่อโอนมาเทื่อละร้อยอยู่สองรอบ
เออนั่นแหละยามมัน
<laughs> ค่อยๆสะสมไป
ก็ค่อยๆสะสมไปนั่นแหละ
แล้วพอใช้นำอยู่บ่จักร้อยอยู่บ่ จักเท่าใดแวะเฮ็ดนำอยู่บ่เอาอามีอยู่บ่มีคนละเช้าบ่ มาร่วมเออมีก็เฮ็ดมา ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นได้ได้ พอแบ่งบ่ให้บ่ได้ได้บุญ
สุ
<laughs>
เขาก็พากันเฮ็ดงานแต่บ่แม่นบ่
เฮ็ดงานเป็นอันนี้บ่ครับ
ทั้งสองคนเขานั่น
เขามีมีเสริมอยู่เพิ่นนี่บัดไปแสดง เต้นแหน่เล่นตลกแหน่กิจกรรมเขา
เออเออ
วันนี้บัด รับจ้างไอ้
ว่าถ้ามันหาเงินได้วิธีใดก็สร้าง
ยามเขา ครับ
ดีเบิด
ดีเออ
ทุกอาชีพมีเกียรติตลอด ว่าถ้าขอ
พอเพิ่นมานำ
หา หาโดยลำพังตัวเองได้ก็เก่งแล้ว
วัดสั่งวัดสั่งว่าเพิ่นเลยนะ
นั่นแหละดีแล้ว นั่นแหละมันก็เบิ่งเอาโลดว่ากูเฮ็ดหยังแน่พูด
ครับ
คือกันกับวัดบ้านผม
นะ
เดียวกัน
หลวงหลวงพี่อยู่บ้านเพิ่นกำลังสร้างคือกัน
เออ เออ
นั่นก็หาหาประปาช่วยเพิ่นคือกันครับเฮ็ดไปนั่นละมีกำลังเฮ็ดไป
อืมอืม เฮ็ดไปไปสู่หม้องนั่นแหละหม้องใดก็ดีเบิดนั่นแหละ
ครับ
บุญ คือความสงบเย็นมันเกิดจากเจ้าของเองเด้เพิ่นบ่ได้เอาให้เด้มีแต่แนะนำให้ซื่อเด้เนาะ
ครับ
เออ ก็เดี๋ยวก็ด่าคนนั้นด่าคนนี้เด้กูเนาะ
ยังมักเลยนั่นจะมาให้หลวงพ่อด่าก็ได้ว่าซั่นดอก ที่พ่อบ่ที่พ่อว่าอยู่จมอยู่ทางเนี่ยก็พาแวะยโสแน่
อืมนั่นแหละ
พา เที่ยวเนาะนำแน่ ครับถึงเมื่อบ้านมาหาไอ้น้อง ถ้าแม่เพิ่นถ้าพ่อถ้าแม่เสียหมดแล้วล่ะ
ก็จะมักย้อนกันแล้วไปหากินเหล้าอันนั้นล่ะ ไอ้น้องนั่นแหละ
อ๋อ กินเหล้าแล้วครับ เป็กไปนำแน่เป็กไปนำแน่คือว่านะ
อ๋อนี่ค่ะ
นั่นนั่นนั่นเอาไป
มีทุกวิธีเลยค่ะอยู่นี่
อ๋อ
<laughs> จับจุดรณรงค์ก็มีนามวัตถุก็มีคำแปลก็มีค่ะ
เอาไป เออนั่นดีพอดีตัวมันยังหนังสือเด็กหน่อยอยู่
ที่นี่หันเลยเบิ่งเอา
เออ นั่นแหละเอาไปท่องเอาบัตรนี่
ครับ
ท่องเอาสู่คนนั่นแหละ
แผ่นหนึ่งบ่โอ้มันมีแผ่นอยู่นั่นอยู่
เออเอาไปโลด
อ๋ออ่านได้นี่หมดแล้วเนาะ
เออมันมีอยู่ในหันแต่จังค่อยๆอ่านไป
ครับ
นั่นแหละ เอาไป
เป็นคำวัดเนาะ
แล้วตัวมันเหลืออยู่มันยงมันยำอยู่สั่น มันเด็กวิธีจับจิตอุณาโลม
อืม
แต่วันเป็นแล้วว่าต้องไปเฮ็ดน้ำ แค่เหลือบตาลงไปปลายจมูกสูดลมหายใจปืดเข้ามันก็ฟืดขึ้นทางเข้านี้โลดดอก
ครับ
นั่นว่าล่ะ นั่นแหละง่ายๆได้แล้วไปเมื่อบัดนี้
<laughs> โอ้ว่ามัน ปฏิลา
มึงนั่นเว้ากูก็เว้าก่อนเลยเว้ย <laughs> งานเว้าเว้ย <laughs> ไป